เรามาหลวงเราอ่ะมาลาวกัน เพราะว่าเราอ่ะส่วนตัวเราอ่ะเราอยากไปน้ำตก เราอยากไปเก็บแบบน้ำตกเยอะๆ เพราะว่าแบบเราไม่ได้ชอบเล่นน้ำตกนะแต่เราชอบความอลังการ
อ๋อว่าแล้ว ตังหายไปไหนหมดทริปนี้ส่วนตัวเองนี่นะเองใช่ไหมเองเป็นคน
<laughs>
เอาเงินของเราไปหมดเลย
เราอยากเล่นน้ำตก แล้วก็คนเนี้ยอยากกิน
อยากกิน
ตำหลวงพระบาง ซึ่งน้ำตกอยู่ทางใต้ที่เราอยากไปตำหลวงพระบางอยู่ทางเหนือ แม่ง หัวแตกคือแบบทริปนี้คือสุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะกลับไปรีวิว การเดินทางของเราให้แล้วกัน แล้วก็แบบอันที่เรา research มาแล้วแบบเผื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่น แต่เราขอไม่รีวิวเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะว่า <laughs> เราสองคนกินหนักมาก แต่ว่าค่ากินอะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าค่ารถที่มัน
โดน
โดนเขาเรียกว่าแบบเขาไม่มีราคากลางของ เที่ยวรถอะแล้วมันก็จะต้องแบบติดต่อเอง
อืม
ซึ่งความสามารถในการดีลของเราก็คือ0จาก100
ใช่ <laughs>
อีกนิดนึงจะติดลบก็คือแบบไม่สามารถดีลลดราคาอะไรเราจะไม่รีวิวเรื่องค่าใช้จ่ายละกันนะแล้วอย่างอื่นเราจะแบบเราจะช่วยให้แล้วแบบอันที่เรา
เขา
research มาแล้วแบบมันเป็นประโยชน์เราก็จะแบบเอาไปแปะๆให้ เพราะว่าเราก็แบบ research จะใช้คำว่า research เยอะก็เกรงใจ เพราะว่า ไม่ได้อ่านอะไรเลยแต่แม่จ๋าคือแบบดูแบบคลิปพี่หมากแล้วก็ดูยูทูบเบอร์คนนึงที่เขามาเที่ยวคนเดียว ตั้งแต่ก่อนโควิด แล้วพอมาหลังโควิดอะเราก็ไม่แบบไม่มี research ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเกณฑ์อะไรอ้างอิง
ไปค่ะ ไปดูสิ่งที่เราดูก่อนไปลาว แต่แนะนำให้เดินทางด้วยเสียงหัวใจนะคะ
40-50 นาทีอ่ะเข้าท่าแขกเสร็จปั๊บก็ขับออกไปประมาณจริงๆมัน40 โล แต่ว่าทาง
เอาละฮะ ตอนนี้นะฮะ คนอื่นเข้าไปหมดแล้วครับ เหลือเราอยู่คนเดียวนะ อันนี้คือสลิงเส้นแรกของเราใช้ระยะทาง 400 เมตร ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวไปต่ออีกกี่เส้นนะวันนี้
ต่อ8 เซน
อีก 8 เส้นจะถึงที่บ้านบนต้นไม้ของเรานะครับ บ้านทาซานของเรา วันนี้เราจะไปแล้วทาซานเส้นที่ 1 โอเค พร้อมครับ เจอกันฝั่งนู้นนะครับ Good luck to me วู้ฮู้ ไปละ
ด่านข้ามไปลาวมีเยอะมาก สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะคะ แต่แนะนำก่อนไปถ้ากลัวแบบด่านไม่เปิดก็โทรเช็คค่ะ หาเบอร์ใน Google ได้เลย หลังจากดูคลิปอะไรจบแล้วแผนการเดินทางของเราคร่าวๆก็คือ จะไปลาวใต้เพื่อไปชมน้ำตก ไปกินตำหลวงพระบางที่หลวงพระบาง แล้วก็นั่งรถไฟความเร็วสูงลาวจีน เท่านั้นเลยค่ะ ก่อนไปลาวอะค่ะ ต้องมี 1 พาสปอร์ต 2 หนังสือรับรองการฉีดวัคซีน แผนคร่าวๆของเราก็ประมาณนี้ แนะนำอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง โอเค มีแผนที่เหมือนไม่มีแผน จากนั้นก็ปิดแผนแล้วก็ออกเดินทางได้ค่ะ
นับวันนี้เป็น day 1ได้ไหมอ่ะ ต้องไปแลกเงิน โอ้ my god สมบุกสมบันมาก คือเราต้องไปแลกเงินเว้ยที่ต้องแลกที่ไทยเพราะว่าเราไม่มั่นใจเรื่องแบบค่าเงินบาทของเราที่มันอ่อนตัวเราไม่รู้ว่าไปถึงมันจะมีให้แลกไหมทีนี้ <laughs> ซุปเปอร์ริชก็ไม่มีให้แลกเงินกีบ ต้องถ่อไปถึงแบบ พระโขนงอ่ะมีบางที่ที่มันแบบ มันน่าจะแลกได้แต่แบบเขาปิดวันอาทิตย์เปิดอีกทีวันจันทร์ซึ่ง ไฟล์บินก็คือ 7:30 7:30คือบินเพื่อขึ้นเครื่อง 6:30 โอ้ my god บ้าไปแล้ว มันมีร้านแลกเงินร้านหนึ่งเว้ยที่มีเงินกีบบอกว่าอยู่แถวแถว BTS อ่อนนุชตรงข้ามกับโลตัสแล้วก็อยู่ใกล้เซเว่นตอนนี้เห็นเซเว่นอยู่อันเดียวคือตรง นู้นเดี๋ยวจะลองไปดู โอเคเห็นคำว่า แลกเงินละตรงป้ายข้างๆร้านยา <gasps> พอจะมาถึง ต้องมาถึงที่นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ต้องสู้ชีวิตมากเวอร์ หลับตรงนี้เจอกันพรุ่งนี้เลยค่ะณเวลา ตี 4ที่แมนชั่นแห่งหนึ่ง จ้าน่ากลัวอยู่เด้อ
365 วันแห่งการให้
ช่วงหาทำ <laughs> ไปเช้าค่ะ ลุงอะบอกว่า35 นาทีก็ถึงนะไม่เชื่อเขาจ้ามาตั้งแต่
ตอนแรกจะมาตี 3
3 ก็คือแบบเปลี่ยนใจมาตอนตี 4แล้วก็ ลุงว่าขอตี 4 5 นาทีได้ไหมอ่ะได้ตี 4 5 นาที
พอมาเลย10 นาทีกระวนกระวายแล้วหนึ่ง
แล้วลุงก็มาประมาณ15 นาทีเว้ยแล้วก็มาถึงเนี่ย ตอนตี 4:45คือตอนนี้เช็คอินเสร็จละมีเวลาเหลือชั่วโมงครึ่ง ช่วงหาทำ แต่แบบ
พักเก็บกี่โมง
แต่ว่าทริปเนี้ยเราจะไม่มีอุปสรรคเพราะว่าเราใส่เสื้อ สีมงคล
ใช่ขจัดอุปสรรคมาแล้ว
ในธีมขจัดอุปสรรค Good morning ยังอยู่ที่เดิมจ้า6 โมง ไปแล้ว
งดการให้บริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม และห้ามไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระหว่างปฏิบัติการบิน ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินหรือจำเป็นโปรดติดต่อพนักงานต้อนรับค่ะ ทั้งนี้ขอความร่วมมือท่านผู้โดยสารทุกท่านนั่งตามหมายเลขที่นั่งที่กำหนด และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเที่ยวบิน เพื่อเป็นไปตามมาตรการทางสาธารณสุขและสำนักงานการบินพลเรือนประเทศ
ขนส่งจ้า แล้วก็